ครับวันนี้อันนี้ภาคสองนะภาคแรก ภาคแรกเราถ่ายรวมๆมั่วๆไปแล้วนะภาคนี้เรามาดูว่าไอเนี้ยคืออะไรไอเนี้ยก็คือประตูนะครับ บานประตูนะครับ บานประตูนะฮะ ทีเนี้ยผมก็เลยถาม ป๋าแกว่าป๋าสมพงษ์ดีกว่านะผมเรียกแกชื่อเต็มดีกว่าเพราะว่าผมเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแกแล้ว นะ วิธีการทำอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะขีดขีดเส้นนะฮะเนี่ยเนี่ยที่แกขีดอยู่เนี่ย
จากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
อ่า ก็คือด้านเนี้ยมันจะมีร่องอยู่แล้วถ้าเราดูดีๆนะฮะเราก็เอาร่องตรงนี้เป็นหลักสองด้าน
ครับ
ผมถามแกว่า ทำร่องทำไม แกตอบผมเฉยๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก บอกประตู modern ใช่ไหม มัน modern ตรงไหนผมถามแก นะฮะนี่คือวิธีการทำนะต่อไปเราจะคงจะใช้ไอ้ตัว เราเตอร์ ในการ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กซ้อร่องนะฮะ
อืม
นี่คือเทคนิคช่างที่ไม่มีใครสอนและไม่บอกนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเรามาโอนอัวเออผมใช้คำว่าผมมาโอนอัวป๋านะครับผมก็เลยแอบถ่ายซะ นะ ก็ขอคลิปละสองนาทีพอนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ทำการอัปเดตลงไปใน YouTube นะครับท่านใดสนใจติดต่อป๋าได้นะครับ ป๋าเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
เก้าสามตัว
เก้าเก้าเก้า
ศูนย์สองเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สองเจ็ดหนึ่ง ป๋าสมพงษ์ไม่ใช่เลือดทหาร
ใช่ไม่ใช่เรือทหาร
อ่า อ่านี่ไง ผมตั้งฉายาแล้วฮะผมตั้งฉายาให้แกว่าป๋าอ่างจอมบิ้ว นี่ ลูกหลานตั้งฉายาให้แล้ว นะครับสนใจติดต่อนะครับที่ เบอร์เบอร์โทรบอกไปแล้วล่ะเนี่ยทีมงานเคาะก็เคาะไปนะสนุกสนานจริงๆวันนี้ นะครับดูดูดู โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่